ในช่วงนี้นะคะประเทศไทยก็ยังอยู่ในช่วงที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินมีช่วงเวลาในการเคอร์ฟิวคือห้ามออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ใช่ไหมคะแต่ถ้าใครที่มีความจำเป็นต้องออกจริงๆเนี่ยค่ะจะต้องเตรียมตัวยังไงมีเอกสารอะไรต้องเตรียมบ้างเตรียมเสร็จแล้วเอาไปยื่นที่ไหนล่ะคะเดี๋ยววันนี้มามาอัปเดตได้ฟังกันค่ะ สำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านในช่วงที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะ Facebook ของกองปราบปรามเขาก็ได้รวบรวมแบบฟอร์มขออนุญาตเอาไว้ทั้งหมด ห้า แบบฟอร์มด้วยกันใน Facebook ของเขานะคะ แต่เดี๋ยวไมค์ขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ที่แคปชั่นแล้วก็ที่ description box ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า ห้า แบบฟอร์มนี้มีอะไรบ้างเริ่มที่แบบฟอร์มหนังสือรับรองหน่วยงานรัฐนะคะ แบบฟอร์มหนังสือรับรองเอกชนแล้วก็ห้างร้าน แบบคำขออนุญาตออกนอกเคหสถานของบุคคลทั่วไปถ้าจำเป็น แบบคำขออนุญาตออกนอกเคหสถานของบุคคลทั่วไปถ้าจำเป็นในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็สุดท้ายค่ะ แบบฟอร์มหนังสืออนุญาตนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกดูได้นะคะ คือสี่แบบฟอร์มแรกเนี่ยก็ไปเลือกเอาตามความจำเป็นแล้วก็ที่ที่ตรงกับความต้องการของเราที่จะออกเดินทางออกนอกเคหสถานในช่วงที่มีการเคอร์ฟิวนะคะ ส่วนแบบสุดท้ายที่เป็นหนังสืออนุญาตอันนี้เราเตรียมไปให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเซ็นรับรองเซ็นอนุญาตให้เราค่ะ เมื่อรวบรวมเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปขออนุญาตได้ที่ผู้อำนวยการเขตแล้วก็สถานีตำรวจในท้องถิ่นนะคะ แต่ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆก็ไม่อยากให้ออกไปเลยค่ะ เพราะว่าก็จะได้อยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติกันนะคะ แต่ถ้าใครจำเป็นในกรณีที่มีคนในครอบครัวเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะคะ แบบนี้ออกจากบ้านได้ทันทีไม่ต้องไปขออนุญาตนะคะ แต่ว่าก็จะต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านอยู่ว่าทำไมเราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกเคหสถานในช่วงเวลาแบบนี้ต้องอธิบายกับเขาด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนเลยนะคะ สงกรานต์ปีนี้ขอให้ร่างกายแข็งแรงกันทุกคน แล้วก็มีความสุขมากๆ ส่งกำลังใจให้กันเยอะๆ จะได้ข้ามช่วงเวลาโควิด สิบเก้า วิกฤตแบบนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ